ดีครับท่านผู้ชมนะฮะวันนี้มาดูช่างเกาะกันนะครับ ดูรถเต็มบ้านเลย นะครับ เฮ้ย มึงไม่มีที่นอนเหรอ ฮะ
ไม่โดนด้วยครับ
โอ้ใครไปตัดเผารถเขาวะ
ไปครับ ยาวก็ต้องตัด
ยาวก็ต้องตัด เอาช่างสวัสดีครับ มีอะไรขายวันนี้มีอะไรขาย อ๋อมิซู L 200ครับ L 200ไอตัวนี้เท่าไหร่นี่ ครับ ไหนลองขี่ด้วย L 200นะครับ โอ้แรงแรงแรงพอกลับ
ถอยก่อน
ท่านผู้ชมครับ ดูรถช่างเกาะนี่ ก่อนประตูกำลังจะใส่ให้ อันนี้สั่งมาจากเกาหลีนี่ โอ้ ซ้อนรถคนเมารถเลยวะ เอาสนใจทักมาครับมิตซู L 200นะฮะ แถมคอกเหล็กด้วย นะครับ ดูสวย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  แล้วก็มีไมตี้พัดอีกคันหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเอาออกมาให้ดูนะครับ โอเค